ฝนตกจ้า ว้าย ลมแรงมาก ฝนตกลมแรงมากเลย ออกไปไหนไม่ได้นะคะ พรุ่งนี้ว่าจะไปเกาะเต่า น่าจะไปไม่ได้มั้ง ฝนตก เสื้อผ้าแบบอันนี้หมดเลยอะ ไป ลมกระโชกแรง บรรยากาศ ฝนตกนะคะ ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้นะคะ เกาะพะงันน้ำท่วมจ้า ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ฮะ
Vettä jo noussut.
อุ้ย น้ำท่วม เกาะพะงันน้ำท่วม มาเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย <laughs> ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
Tulee uima-allas tulee full, se tulee yli sieltä.
ดูสระว่ายน้ำนะคะ จนเป็นสีน้ำตาลอะ <laughs> โอ้โห จนออกไปไหนไม่ได้เลย ตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะ คิดดู น้ำท่วมโรงแรม ดีนะจองโรงแรมเนี้ยมา3 คืน ไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ ไม่งั้น ลำบากแย่เลย ปกติอะพวกเราจะ เช่าคืนหนึ่ง2 คืนแล้วก็ย้ายใช่ไหม แต่ดีรอบนี้มา เช่า3 คืนเลย คือรถมอไซค์ออกไปข้างนอกไม่ได้อะ ฮะ Missä meidän? Only one over there.
Onko toi meidän?
โอ้โห น้ำท่วม <laughs> เป็นผู้ประสบภัย ถ้าตกมาคืนนี้อีกก็คือแบบเต็มเลยอ่ะ <laughs> Mitä?
Hyvä. Tonne päin.
ดูรสกัดสีเขียว เห็นไหม ทีนี้ขยะตรงนู้นอะ อีเม
Joo.
เนาะ
Kyllä.
ตอนแรกมิวกับสามีนะคะ จะเดินไป ร้านค้าหน้าตรงนี้นะคะ พนักงานโรงแรมเขาบอกว่าห้ามเดินไปนะเนี่ยน้ำมันแรงมากเลยเห็นไหมนะคะเขาบอกว่าสามารถมันดูดลงท่อได้แล้วก็ลงทะเลเลยนะคะ
น้ำแรง Onko auki?
ก็เลยไม่กล้าลงไปนะคะ ไม่กล้าเดินไปนะคะก็เลยยืนรอตรงนี้นะคะ
Ravintola.
เพราะน้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำแบบแรงมากเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราดูถ้าเราไม่ชำนาญทางเนาะมันมีตรงท่อแบบใหญ่ตรงขยะสีเขียวใช่ไหมคะเห็นถังใช่ไหมมันหมุนมันดูดเลยนะคะ แล้วก็ตรง ฝั่งขวาด้วยนะคะ ซ้ายขวามันจะมีท่อระบายน้ำแบบใหญ่มาก เขาบอกว่าถ้าเดินไม่ดูอ่ะไม่ระวังอ่ะน้ำมันแรงอ่ะแล้วมันดูดลง ลงไปในท่อแล้วก็อาจจะลงทะเลเลยนะคะ แล้วก็ช่วยไม่ได้นะคะ เขาก็เลยบอกหมิวกับสามีก็เลยยืนรอตรงนี้นะคะ ยืนดูนะคะ เขาบอกว่ารอให้น้ำลดก่อนค่อยไปนะคะ นี่ถ้าตกมาคืนนี้อีกก็คือแบบโอ้โห ไอ้ตรงที่กั้นตรงข้างหน้าโรงแรมก็คือทะลักเลยนะคะ ขนาดแค่นี้ยังเยอะเลยอะดูทางเดินนะคะ ถ้าเดินไม่ดีก็กลัวไฟดูดไฟอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยกลับห้องคืนนะคะ ไปหาอะไรกินนะคะ
ผู้ประสบภัย น้ำท่วม ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีฝนอยู่โปรยๆนะคะ จะบอกว่าคลื่นในทะเลแบบแรงมากเลย ตรงนั้นเป็นทะเลแหวก ของเกาะพะงันนะ ไปเกาะม้า นะคะ แบบ คลื่นแรงมาก นี่ ชีวิตติดเกาะ ติดเกาะจริงๆนะคะ น้ำทะเล คลื่นแรงมากโอ้ โห กระแสน้ำแรงมาก ผู้ประสบภัยน้ำท่วม <laughs> จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยนะคะ ดู ฝนมาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว เมื่อกี้หยุดไปแป๊บหนึ่งมาอีกแล้ว Onko siellä kauppa? เดินมาตรงเกาะตรงนี้นะคะ มาหาอะไรกิน Kauppa เหรอ Minun silmät ei näe เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว ฝนตก
เพื่อนๆเห็นสองคนนั้นไหมคะผัวเมียนะคะ เขานะคะเดินไปเล่นน้ำ <laughs> คือใช้ชีวิตแบบชิลมากเลยนะเขาเดินไปเล่นน้ำนะคะ
ปลาใหญ่มาก นี่ก็ปลาเล็กเนาะ ชิมต้มยำ ไม่เผ็ด
Niin, herkullinen.
บรรยากาศฝนตก พายุเข้า กลับมาจากกินข้าวนะคะ ตอนนี้น้ำลงแล้วนะคะ ดู จากตอนที่เราเดินไปรอบแรกเนาะ น้ำแบบท่วมเลย ไปดูหน้าโรงแรมเมื่อกี้นะคะ ก็คือลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังเหลือท่วมอยู่แต่ก็ ลงไป นิดนึงแล้ว <laughs> น้ำท่วม ตอนนี้จะออกไปประสบภัยอีกแล้วนะคะ ก็เวลา 2 ทุ่ม น้ำลดแล้วแต่ เอากุญแจแล้วใช่ไหม เราจะเดินไปดูข้างหน้า เราจะไปซื้อของ ไปดูกันนะคะว่าน้ำจะลงไหม ลมยังแรงอยู่นะ เสียงกบ โอตาโกซินาว่าลม ไฟฉาย น้ำลงหน่อย ลงแล้วเนาะ เห็นถนนแล้ว เอา เดินไปฝั่งนู้น ไป นู่นไง
Mitä?
ตัวเลย ปิดตัวเลย
En minä tuolla löytänyt.
<laughs> นี่ไงเหยียบนี้ บอก อันนี้โรงแรมเรานะคะ แม่หาดเบย์รีสอร์ท น้ำท่วม เดินไปท็อปตรงข้างหน้านั้น
Onko se kiinni se kauppa?
ฮะ
Se on kiinni kauppa.
กี่นี้แล้วเหรอ
Ai se pimeä se on.
เออว่ะ ร้านปิดแล้วหรือเปล่า <laughs> น้ำท่วม <laughs> แรงมาก